รว่าธนูเหมือนจะได้ใช้เอ้าก็าอยากเล่นธนูอยากเล่นธน,นูอ่ะหนูจะเป็นลาล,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 ล่าคอบแล้วก็ปั๊บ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 แล้วก็ลาล่าคอบแล้วก็ปีน ปีนเชือกปีนเชือกเสร็จปุ๊บป้าบยิงกำแพงต่อป้าบปึ๊บป้าบปื๊บปื๊บป้าบปื๊บป้าบปื๊บนี่วอลจัมถูกทุกที่แล้วก็ต่อยแล้วก็พักขนมมายิงป้าบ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 แล้วก็ต่อยป้าบป้าบก็กระโดดเตะหนึ่งหนึ่งทีเอ้ย ล้วก็แต่อีกหนึ่งทีแล้วก็เออแล้วก็เออแต่อีหนึ่งเฮเหนื่อยว่ะมีอ่ะรู้ไหมเนี่ย If you need it, shield Recharging. Now that's an upgrade. Now, why? Reloading right Okay. Make contact with enemy. Cracked shields on that bandit. These high five. Shields are depleted. Recharging. Just giving my shields a leash Reloading. Just a sec. One second. Taking fire. Bogey my crosshairs. Ah! Hold up. Healing. Just a sec. One second. Preparing damages. I'll copy. Main engine burn. Oh, Lord, my. November uh, will be coming by. The one hello, Ty. Drinks are not complimentary, though you'll wish to God they will be soon enough. Just give him a shield every time. He'll heal, heal. heal, heal. We'll down. This fight isn't over. Lindo, okay. Next ring's not close, people.

หนี่ไม่ตายจะถือปะออเฮ้ย็มคนเยอะจังอ่ะ Wait. I killed an enemy. I killed an enemy. What yep, team. Wait, oh near one. We killed the last member. Good work, team. I leveled up, friends. Oh, Time to get an upgrade. Yeah, อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเป็นห <_ an> าลแล้วเ <_ an> อาจะน,นกแล้วหลือ <_ an> ดิงหลือด <_ an> ิง no t ส i n ไปนะหนีไปไม่เวลาครับเวลาครับ

ล็อกหนึ่งอุ้ยมันเอามันคนละตัวกับที่นี่คนละตัวกับที่มันลนไม่ลนนี่อุ้ย,ยไปนะ ยงไม่โดนเลยโซโลโลโลมันน็อกแล้วเมื่อก e> ี้เนี้ยตายเฮ้ยเพื่อนไปแล้วต้องไปช่วยเพื่อนหน่อยว้าวไม่โดนเลย Mãi thôi! Ui, ui. Đấy, ui, rồi lắm một lắm rồi lắm rồi lắm rồi ui! rồi lắm rồi Ui! rồi lắm rồi lắm เป็นคนจะเลิกเล่นแล้วเกมนี้ฮโหลเจ้าพี่พี่ีมาแล้วโอเคโอเคโอเค เลือดแป๊บโอ้โหหนวจัด วาน้องคาตอนยิวอยู่รปตูตามจริงงงจัดอ้าวแล้วใครยิงแกเหย้ยมันจะเป็นอ๋อตายแล้วนี่หว่าใช่ปะ ไม่ใช่ยัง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 ห,หลังหินว้าวไม่โดนเลยมีไกลๆด้วเหรอพี่ไม่เห็นนะเฮ้ยเฮ้ยโดนบนะ เรียมเข้าเลยเตรียมเข้าเลยไปด้วยชาร์จอยู่กลางทำรู้พี่แคสโดนแคทแล้วมันกลับไปแล้วพี่ เป,เปล่าคนละทางแล้วกันไม่เปล่าละให้มันออกมาเจอวงนี่แหละมันวอยวัวไปแล้วนี่เติมหน่อยวงมาละตายใจเลือดรังเราเติมเันไหมอ่ะของตัเอง มีแบ่งนะมีแบ่งนะมีแบ่งนะพี่ปไปก่อนเลยวิ่งอยู่โอเคโอเควิ่งด้วยอ่ะใอ่คอนเดิมพี่คนเดิมเดิม<อร>พีไปรอเขนนั่งแอบอยู่นี่ อุ้ยสวยตัวใครเกินี่อ่ะมันมีตีที่ข้างหลังนะละลังนะ หนูไม่มีเบ็ดอะไรตุยแน่เกยเกยแก็เกิดไปอุ้ยได้ยาแล้วอ้าวหนูจะรอดแล้วหนูจะรอดแล้วหนูจะรอดแล้วปทีบับแบบิีบั๊บแบบปิีบั๊บยี่ส็บแก๊สหน่อยไหมเผื่อโดนเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ววุสลิสไปหาเพื่อนสิ อันไหนเนี่ยอะไรก็ได้แต่หนูมีเซลเยอะห้ามโดนเลือด สลายหมด <laughs> ไปชาร์จสลายหมดหละอ่ะพี่หนูแบ่งเซล,ลได้มันอยู่หลังบ้านอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไม่โดนเลย ในบ้านหรอ,อข้างบนม,มีสไลด์อยู่ข้างบนสกิติจะปินหรอน พี่อยู่ไหนอุ้ยแรงนจะังอ,อ่ะเจมเบอร์มาแล้วเจมเบอร์นะระวังนะอืมอืมพี่ตอนพี่อยู่ในวง En mijn stream bij ambush, ambush, er is een artsquad. Wacht is ะวะมีกวางเออทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนี้เหรอเออธนูหินมั้งหินใหญ่เนี่ยซ้าย้อยสี่หรอ,ออุ้ยเฮ้ยงัต้องให้คนดูช่วยบอก <laughs> เกือบเดินเลิกเกมนี้แล <Hey. S 3> <im glacier shook> oh, <im> ้วไม่แชมป์เหมอนะหมอก่อแตกไม่ได้กาอแตกหมอผ่านกาแตกมาแล้ว โอ้ oh. มันมีแต่คนคนกระโดดใส่หน,นูกร <c oughs> ะโดดแบบหูอะโอ้โอ oh, oh, oh. ้สองตีพี่ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เออเอาตัว <c oughs> มามอันี้มาไหนวะ นู่นก็ได้พี่พี่มีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้มีคนอยู่ใกล้กำลังไปกำลังไปโอ้โหลอยมาเต็มเลยอะไรวะมันไม่ได้โหลดแก๊สเลยแล้้วหายมันลงไปข้างสองคนซ้ำล้วมันยังมันยังเคลียร์กันไม่เสร็จเลย

จบเลยเฮ้ยใส่จะตายแล้วจะตายแล้วไม่โดนบังให้บังให้บังอีกอะไรไฟมีคนวิ่งหาไฟโอ้โหกระสุนไฟสองกอง มันล <mm um. ้มหนึ <ah ่งแล้วนะโอเคกำลังไปเอามาให้ล้มน้องเดี๋ยวเดี๋ยวืล้มนะตนาก็หนึ่งนึ่งหนึ่งนึ่งมีอน้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้มันไม่ใช่ตัวคอนีาโอ้ยล้มไป่งแล้วเลิก มันตอนนี้มันตั่งชอบอยู่ว <c oughs> ิ่งไปโดนอาร์คมันเลิก